สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ตัดหญ้าข้างบ่อมาครับ นี่ งามบ่พี่น้อง หญ้าตัวนี้นี่คืออยู่ฝั่งที่เฮาผูกอูผูกเป้ครับ ฝั่งบ้านที่รื้อผ้าออกมื้อวานนี่ งามงามพี่น้อง ก็เลยตัดมาให้สองทองครับ เอามาวางไว้แล้วเพิ่นแนมเห็น ย่างไปเอาโทรศัพท์นะ มันสิมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่ง เพิ่นแนมเห็นหญ้าเพิ่นฮ้องเอิ้นใหญ่เลย เอามาวางไว้หยังบ่เอามาให้กินเพิ่นว่า เอามาวางล่อเฮ็ดหยังเพิ่นว่าประมาณนั้นนะครับ เป็นหยังต้องเอามาล่อกันนำเพิ่นว่า เอา หญ้างามปานนี้บ่กินก็กินเกลือแล้ว แต่งามปานนี้ยังบ่กินอีกก็กินเกลือละ กินแกบไหม เบิ่งครับ หญ้างามขนาด อ่ะ กิน เดี๋ยวนี้เอาใส่ถังไว้นี่แหละให้มันแห้ง ใส่ให้มันแห้งก่อน อันนี้มันยังเปียกน้ำอยู่ ตูลูก็มาเพื่อขางเพื่อแข้งเพื่อแอ่งเพื่อแอว ตูลูนี่ มื้อนี้ต้องได้กินขนมครับ <coughs> อาหารปูเอาให้แต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเช้านี้กินขนมครับ ได้เวลาสองมื้อห่อต้องสองมื้อซองครับ ขนมเพิ่น ทองท่านนี่ก็จอบสิกินแต่หัวอาหารครับ เอาหญ้าให้บ่กิน ยืนแนม บัดใดสิให้อาหาร บัดใดสิให้อาหารประมาณนั้นนะ เลือกขนาดเด้ ให้กว่าคุณหนูใหญ่ ส่ำหนึ่งส่ำหนึ่งใส่เพิ่นสิกิน พู้น เบิ่งติ ดมแล้วดมอีก ดมแล้วดมอีก แต่ว่าทองแท้บ่สน กินอย่างเดียว พู้น เบิ่ง เบิ่งความไอ้เจ้ากี้เจ้าการของเพิ่น บ่กินก็บ่ได้กินละ เอ้า เป็นแพะเหมือนกันต้องกินเหมือนกันดิ บ่แม่นตัวหนึ่งกินได้ ตัวหนึ่งกินบ่ได้ เลือกขนาด เลือกก็บ่ต้องกินละ เอา ไปกินขนมกันตูหลู เราไปกินขนมกันปะ วันนี้ตูหลูจะได้กินรสปลาทูน่านะครับ สำหรับตูหลูวันนี้จะได้กินรสปลาทูน่าจ้า เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ตูหลูต้องการ แซ่บบ่น้อ ตูลูเอ้ย กินบ่ปากบ่เว้าเลย พอได้กินแล้วบ่ปากบ่เว้าเลยครับ กินขนมเสร็จกินอาหารต่อนะตูหลู โทษ ต้องให้เพิ่นกินหญ้าก่อนครับ สองโตนั่นจะค่อยเอาอาหารให้เพิ่น ถ้าให้อาหารก่อนแล้วเพิ่นบ่กินหญ้า เราต้องยืนเฝ้าตูหลูก่อนครับ เพราะว่าไก่ก็จ้องอยู่คือกัน ไก่ก็ยืนจอบยืนจ้องอยู่ ส่วนงัวในคอกนี่ก็ยังบ่ทันฮอดเวลาเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวปู่เพิ่นเข้าเมือบ้านอยู่ เดี๋ยวเพิ่นออกมา เพิ่นก็สิมาเอาให้เนาะครับเนาะ พวกหญ้าพวกเฟืองต่างๆ นะครับ นี่ ให้กินหญ้าก่อน เลือกไปเลือกมาก็กินคือเก่า เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ มันบ่มีให้เลือก <laughs> สิเลือกจั่งใด หญ้างามปานนั้นยังสิเลือกอยู่เลย สิกินแนวใดกะซั่น สิบ่ได้ตัดต้นข้าวมาให้กินซะบ่ ถ้าสิเลือกงามปานนั้น ตูลูกำลังแซ่บครับ ตอนนี้ตูลูกำลังแซ่บ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งน้องวาสนาครับ ตูลูอิ่มแล้ว เราก็ไปหาน้องวาสนากัน <coughs> นี่ไง นี่ไง น้องวาสนา เกาคอเกาคางก่อน แต่เกาคอเกาคางก็มีแฮงแล้วครับพี่น้อง เมื่อวานสั่งไอ้ขี้แกบจากทีมงานช่างอยู่ครับ ให้เพิ่นเอาแกบมาให้อยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาแกบมาส่งครับ ห้าสอบ พอได้ใส่คอกน้องวาสนานะครับพี่น้อง ที่เหลือก็ลงคอกใหญ่ครับ เอาใส่ประมาณสามสอบครับ บ่หลายดอกนี่ ใส่สามสอบพอดี หนึ่ง สอง สาม ที่เหลือก็ลงคอกพุ้นเลยครับ คอกใหญ่เลย สิได้นอนสบายสบาย นอนบ่เย็น นอนอุ่นๆ นี่ น้องวาสนา ตูลูก็ย่างมานั่งนำ ย่างมานั่งเป็นกำลังใจว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวเอาเฟืองไปให้สองทองพาเพลินก่อน โอ้ เฟืองยังบ่ทันตัดอยู่ตัวนี้ ฟางยังไม่แกะก้อนเลย เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเอาหัวอาหารให้ก่อนดีกว่า ให้หัวอาหารก่อน เฟืองค่อยกิน อะไรตูหลู ได้กินขนมแล้วสบายใจเหรอตูหลูวะ อ่ะ ให้กิน เออ เอา อิหยังตอมหูตอมหางอ่ะ <laughs> บรรยากาศหลังบ้านครับ หลังจากที่แดดออกมาเมื่อกี้ เปรี้ยงๆ ตอนนี้เริ่มครึ้มเข้ามาอีกแล้วครับ ด้านบนก็มีเมฆ ถือว่าเมฆหนาอยู่พี่น้อง เมฆฝน มื้อนี้ก็วันที่ 4 ตุลาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกก็เป็นคิวการแสดงอยู่ที่ข้างหมอชิตใหม่ระยองครับ เนื่องจากพายุฝนถล่มเมื่อวานนี้ เฮ็ดให้สถานที่บ่เอื้ออำนวยครับ งานก็เลยยกเลิก ไปทำการแสดงเป็นคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตลำเพลินเข้าผับ อยู่ที่ร้านอีสานลำเพลินเตาปูนเนาะพี่น้องเนาะ กทม. ครับ ไปเป็นกำลังใจให้กับทีมงานน้องอุ๋งอิ๋ง ร้านนี้น่าจะเคยไปแล้วรอบหนึ่ง ช่วงไอ้น้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปอยู่สาวน้อยได้ประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง ช่วงนั้นกำลังดังคือกันครับ กำลังเริ่มสิมีชื่อมีเสียงเนาะครับเนาะ ก็เป็นการทัวร์ กทม. แหละครับ รอบนั้นทัวร์ กทม. คือกัน แล้วก็ได้ไปเข้าผับ ผับนี่แหละครับพี่น้อง เป็นร้านอาหาร ร้านเหล้า ร้านหยังแบบนี้แหละครับ ไปให้กำลังใจกันได้ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่เตาปูนเนาะครับเนาะ ร้านอีสานลำเพลินครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ